สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่นู่นขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ นั่นน่ะ ย้ายสำมะโนครัวขึ้นข้างบน นั่นน่ะ ย้ายสำมะโนครัวขึ้นข้างบน อย่าตีกัน อย่าตีกัน นั่นน่ะ ชอบตีกันจริงๆเลย เออ แต่ตีกันนะ แม่ทุบเลยนะ อยู่ด้วยกันน่ะ แย่งกล่องกัน เวลาให้จริงๆก็ไม่เล่น มีอันเดียวนี่แย่งกันจริงๆเลย นะ อย่า หยอกกันพี่น้องเนี่ย ส้มสุกกับส้มฉุน ไม้มันก็ยืดได้ยาวอยู่นี่นะ พี่น้องเอ้ย อันนี้มืดเลย อย่าตีกันนะ อย่านะ นั่นกูว่าแล้วเชียว <laughs> ลำเจ๊กกัน <laughs> ปัวปาปัวปาใหญ่เลย เอ๊ ตีกัน กินข้าวด้วยกันก็ตีกันเนาะโอ้ย ภูมิใจกับเด็กพวกนี้จริงๆเลย ตานิดทำอะไรเนาะ ตานิดทำอะไรเนาะนะ สิ้นเดือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยค่าบ้านมาอีกแล้ว ค่าบ้านมาอีกแล้ว เดือนนี้ไม่รู้เท่าไหร่5,000เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดือนที่แล้ว5,000 5,400กว่าจะเก็บเงินจ่ายค่าบ้านได้เนาะพี่น้อง ไปไปเด็ก ที่อยู่ที่อาศัยเราเนาะเราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ได้นะเพราะว่าลูกเต้าเรา ที่อื่นเขาก็ไม่ให้เช่าเนาะมีสัตว์มีแมวมีอะไรเนาะพี่น้อง เป็นอะไรเนี่ย โอ้โหกลัวคุณสุกย่องย่องวิ่งใหญ่เลย ตัวเจ้าขุนศึก นี่ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะ กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะเด้อกดกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยจ้ะ นั่นก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่โอ้ย เฮาก็ อยู่จังซี่แหละจ้ะมอๆแม่ๆเราไม่มีที่เปลี่ยนบรรยากาศเหมือนคนอื่นเขาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแมวเราอยู่ในบ้านเนาะเลี้ยงระบบปิดเนาะพี่น้องเราไม่ได้ปล่อยเนาะ ปล่อยไปก็ เดี๋ยวไปนู่นไปนี่คนเขาตีอีก คนเขานู่นนี่นั่นอีกโดนยาเบื่อมานี่แย่เลย เนี่ย เจ้าดำน้อยเนี่ย เออ บ้านเราก็เลี้ยงตามมีตามเกิดแหละพี่น้องเนาะอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วแหละดีกว่าเข้าไปข้างนอก ดูแมวจรข้างนอกดิไม่สบายเต็มเลยเดี๋ยวนี้เราก็ไม่กล้าปล่อยลูกแล้วนะไอ้ดำเราก็ขังไว้นี่แล้ว ดำปีโน่นน่ะอีกอาทิตย์สองอาทิตย์โน่นเราถึงจะให้เขาไป เนี่ยเห็นไหมซึมๆเนี่ย ใช่แน่เลย ง่วงนอนหรือซึมวะ โอ้ยง่วงนอนง่วงนอนดูตัวอื่นก็ง่วงนอน ภาวนาอย่าให้เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าให้เป็นเด็ดขาด ตะกี้ยังเหี้ยวเยี่ยวอยู่เลยง่วงนอนนั่นแหละเนาะ เราต้องคิดดีไว้ก่อน ถ้าลูกเราเป็นอะไรเราคงทำใจไม่ได้แน่ แต่ก็ไม่เป็นไรผ่านมาหลายตัวแล้ว เป็นเยอะแล้วไปอยู่บนดาวแมว ไม่ใช่30-40ตัวแล้วเหรอป่านนี้ เนี่ยอันนี้รุ่นสุดท้ายแล้วเนี่ย แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ เขาอยากอยู่กับเรานานๆเขาก็อยู่ เขาไม่อยากอยู่เขาก็ไปจากเราเท่านั้นแหละแล้วก็คิดแค่นี้ แต่ตอนที่เขาอยู่เราก็เลี้ยงเขาให้กินอิ่มนอนหลับก็พอ เราไม่ต้องเอาอะไรมากมายมีของเล่นนี่แม่ก็ส่งมาให้เนี่ยของเล่น แต่ไอ้ปีกนกอ่ะนานๆจะให้เล่นทีเพราะว่าเขากระโดดสูงแล้วเกินกลัวเขากระดูกหักกระดูกโยก เนี่ย เขากินน้ำอยู่คงไม่เป็นไร ในน้ำมียา กินโอ่งไหนมันก็มีแต่ยาทั้งนั้นแหละกินไปเถอะ สลิด เจ้าสลิดนี่กินยายากมากเนี่ยเขาก็ไม่กินเขาไปหากินที่อื่นไม่มีหรอก เดี๋ยวเขาต้องมากิน ในกะละมัง ถ้าเขาไม่กินนะเราก็จะจับฉีด มีสลิงฉีดยาเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราจะต่อถ่ายรูป เวลาอัดคลิปเราถ่ายรูปได้หรือเปล่าไม่รู้ ไม้ เขาเรียกอะไรนะ เราใช้ไม้เซลฟี่ เราจะ เนี่ย ดูเวลาเขานอนนะพี่น้อง นี่จะขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เลยมา 8 นาที เลยมา นี่จ้ะ หยอกกันเล่นเลย นี่ก็สิขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งจ้ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อจ้ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง